ช่วงสนทนาสถาบันวันนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเรามีประเด็นเกี่ยวกับโครงการ IT Job Fair 2024 ซึ่งเป็นโครงการจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับและในวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์มนัญญานิ่มไพศาลจากคณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ได้ยินเสียงเราสองคนชัดเจนนะคะ
เสียงค่อนข้างเบานิดนึงค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์ได้ยินชัดเจนขึ้นไหมคะ
ชัดเจนขึ้นค่ะ
ค่ะ อาจารย์ขาขออนุญาตเรียนถามอาจารย์แบบนี้เลยค่ะว่าสำหรับโครงการ IT Job Fair 2024 นี้ค่ะ เรามีความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะอาจารย์ขา
ค่ะสำหรับงาน IT Job Fair ปี 2024 เนี่ยนะคะ จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 ค่ะ ซึ่งเราจัดครั้งแรกในปีที่ผ่านมานะคะ ในปี 67 โดย
ค่ะ
เราเนี่ยได้รับความร่วมมือจากบริษัทชั้นนำระดับประเทศ 18 บริษัทนะคะ การจัดงานครั้งนี้เนี่ยจะจัดเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ Computer Science Creative Media แล้วก็งานสร้างสรรค์อื่นๆนะคะ ภายใต้แนวคิดการเตรียมพร้อมนิสิตสู่โลกอาชีพ ให้ทั้งนิสิตแล้วก็ผู้ที่สนใจด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยผู้บริหารของเราเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับบริษัทนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้นิสิตได้มีโอกาส เตรียมความพร้อมในโลกอาชีพรวมถึงการฝึกงานด้วยค่ะและ ในปีนี้จะเป็นครั้งที่2เนื่องจากว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการตอบรับดีมากค่ะทั้งจากบริษัทแล้วก็จากนิสิตผู้เข้าร่วมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับอาจารย์มนัญญาครับขอถามว่าการจัดงานในปีนี้มีระยะเวลาการจัดงานในช่วงไหนและจะจัดที่สถานที่ไหนครับอาจารย์ครับ
ค่ะเราจะจัด2วันนะคะก็คือวันที่3 4 สิงหาคมนี้อยู่ที่คณะวิทยาการสารสนเทศเลยค่ะชั้น1ชั้น2ค่ะ
อืมค่ะค่ะอาจารย์ขาเป้าหมายคนที่เราอยากที่จะมาให้เข้าร่วมโครงการเนี่ยที่อาจารย์เรียนเมื่อสักครู่ว่าก็น่าจะเป็นนิสิตแล้วก็ประชาชนทั่วไปตรงนี้เรามีเป้าหมายไว้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงที่เราจะสามารถรับได้ไหมคะอาจารย์ขา
ครับ
ในส่วนของเรื่องของจำนวนผู้เข้าร่วมเนี่ยเราไม่ได้กำหนดไว้นะคะซึ่งในส่วนนี้จะเป็นลักษณะงานที่คนผ่านมาดูได้นิสิตจากคณะอื่นนิสิตภายในคณะหรือผู้คนสนใจนอกสถาบันรวมถึงนักเรียนมัธยมที่อยากจะเข้ามาดูว่าหลักสูตรที่คณะนี้มีอะไรบ้างเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
เราค่อนข้างที่จะเตรียม รูปแบบของงานไว้หลากหลายนะคะทั้งทางวิชาการทั้งบูธของบริษัทแล้วก็บูธของภาควิชาด้วยในส่วนนี้จะเตรียมให้กับนักเรียนที่อยากจะทราบว่าคณะเรามีหลักสูตรอะไรค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมประกวดมี กิจกรรมจำหน่ายสินค้า IT Market เปิดร้านให้นิสิตเขาได้ แสดง มีกิจกรรมมาร่วมแสดงในงานนะคะรวมถึงการมี
อืม
cover dance ด้วยฉะนั้นคิดว่าจำนวนผู้เข้าร่วมน่าจะต้องเยอะพอสมควรค่ะ
ว้าว ค่ะค่ะอาจารย์ขาอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์มีกิจกรรมหลากหลายเลยแล้วก็มีการร่วมกับบริษัทเนี่ยถึง18บริษัทด้วยเลยอยากให้อาจารย์ช่วย บอกรายละเอียดนิดนึงได้ไหมคะอาจารย์ขาว่ารูปแบบของกิจกรรมมันเป็นยังไงเราแบ่งเป็นโซนนิ่งอะไรยังไงบ้างแล้วก็มีความน่าสนใจยังไงคะอาจารย์ขา
ได้เลยค่ะจริงๆจริงๆแล้วปีนี้นะคะมีบริษัท มาจัดบูธมากกว่า30บริษัทเลยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว18บริษัทเนาะนะคะส่วนกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตไล่จาก
อืม
หลักๆก่อนนะคะอันแรกเลยก็คือ มีบูธของบริษัทที่จะแนะนำตำแหน่งงาน แล้วก็การฝึกงานเกี่ยวกับด้าน IT ด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางศาสตร์ของคณะ ของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พิเศษก็คือจะมีบริษัทมาบรรยายให้ความรู้ด้วยเกี่ยวกับตำแหน่งงานอย่างเช่นบริษัทเดคอมแล้วก็ยิปอินซอยเขาก็จะเป็นพันธมิตรกับเราอยู่แล้วและยังมีบริษัทอื่นๆด้วยอันนี้ประชาสัมพันธ์สำหรับนิสิตที่สนใจอยากจะได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับตำแหน่งงานที่ บริษัทในปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการนะคะมาเข้าฟังได้
อืม ค่ะ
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 ค่ะแล้วก็ กิจกรรมบันเทิงอื่นๆนะคะอันนั้นจะเป็นทางด้านวิชาการเนาะวิชาการลืมอีกอันนึงก็คือบูธของภาควิชาในคณะจะมีการแนะนำหลักสูตรอันนี้จะเหมาะกับน้องๆมัธยมนะคะหรือว่าคุณครูที่กำลังอยากจะแนะแนวให้เด็กๆเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับทางด้าน IT หรือว่าสื่อสมัยใหม่อย่างเงี้ยสามารถเข้ามา เข้าชมบูธของภาควิชาต่างๆได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นกิจกรรมที่จัดเพื่อความบันเทิงนะคะจะมีการ เต้น cover dance อันนี้จะให้เด็กๆจัดการเลยค่ะ
ค่ะ
เป็น random dance ตรงนี้แล้วก็จะมีการจำหน่ายสินค้าของนิสิต
ค่ะ
IT แล้วก็ของคณะเราเองด้วยและก็จะมีกิจกรรม คอสเพลย์ค่ะก็แต่งกายเลียนแบบตัวละครจากผู้เข้าร่วมงานอันนี้เด็กๆจะชื่นชอบกันเพื่อให้
อืม
งาน
อืม
มันดูมีสีสันค่ะ
อืมครับ
ค่ะโอ้โหถือว่าอาจารย์พยายามจะสร้างสีสันในงานถือเป็นมิติใหม่อีกประเภทหนึ่งของการจัดงานในเชิงไอทีนะคะอาจารย์ขาที่เราพยายามที่จะสร้างความสนุกสร้างสีสันให้งานดูมีความ enjoy หรือว่าน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอาจารย์ขาขออนุญาตเรียนถามอีกนิดนึงค่ะอย่างที่อาจารย์บอกว่าอย่างในส่วนของตัวคณะเราเองอะค่ะที่เรามีการจัดบูธเกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำภาควิชาของเราแบบนี้ค่ะอย่างน้องๆที่เป็นมัธยมที่อาจารย์บอกว่าน่าจะเป็น target เลยเนี่ยค่ะเขาจำเป็นต้องลงทะเบียนหรือว่าสมัครมาก่อนหรือว่าอาจารย์แต่ละโรงเรียนต้องลงทะเบียนสมัครมาก่อนไหมคะอาจารย์คะ
ไม่ค่ะ อันนี้คือสามารถที่จะ walk in เข้ามาชมได้เลยค่ะ
อา ค่ะก็คือถ้าโรงเรียนไหนสนใจก็สามารถพาน้องๆ walk in เข้ามาได้เลยตลอดเวลานะคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ เราจะให้ลงทะเบียนเฉพาะผู้ที่จะมาจัดงานอย่างเช่นจองบูธนะคะ
อา
หรือว่าอยากจะมาประกวดหรือเข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะ
จำหน่ายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่าง Cover Dance นี่โชว์อย่างเดียวหรือประกวดคะอาจารย์ขา
Cover Dance จะเป็นโชว์อย่างเดียวค่ะ แต่ว่าการ
อืม
อืม
ประกวดเนี่ยจะเป็นการประกวด ตัดคลิปวิดีโอ TikTok หัวข้อ IT Happiness อันนี้จะเป็นการประกวดภายในคณะค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมครับ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเป้าหมายเรา การประกวดคลิปวิดีโอ TikTok เนี่ยเราอยากจะเหมือนเผยแพร่มุมมองความสุขภายในคณะในมุมเล็กๆเพื่อที่จะให้คนอื่นนะคะที่อยู่ภายนอกเนี่ยเขาได้เห็นมุมมองนี้เพราะว่าเราเหมือนจะพูดแต่เรื่องหลักๆเรื่องใหญ่ๆใช่ไหมคะแต่เรื่องความสุขเล็กๆเนี่ยถ้าไม่ได้สัมผัสก็อาจจะไม่ทราบดังนั้นเราก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆที่เขา มีความรู้สึกดีๆภายในคณะเนี่ยเขาได้แบ่งปันออกมาเป็นคลิปวิดีโอค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้ประกวดอาจจะอยู่คณะอื่นแต่สามารถมากดหัวใจได้นะคะ
ครับ
ชอบเรื่องไหนงี้นะคะอาจารย์ขาอยากเชียร์ใครอยากเชียร์คลิปไหนให้ได้รางวัลสูงๆก็มาช่วยกันกดหัวใจนะคะอาจารย์
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่อยากจะประชาสัมพันธ์พอดีว่าวันที่เรา
ค่ะ
จัดกิจกรรม IT Job Fair เนี่ยเป็นวันเดียวกับ การเปิดใช้ห้อง Creative Media Center ด้วยนะคะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยคือห้องนี้เป็นห้องที่ให้นิสิตทุกๆภาควิชามาใช้งานได้นะคะ
ค่ะ
เรารีโนเวทแล้วก็ทำการปรับปรุงเพื่อให้มีมาตรฐานในการสร้างสื่อในวันนั้นเนี่ยท่านอธิการก็จะมาเป็นพิธีในการเปิดห้องให้ด้วยนะคะซึ่ง
อืม
เราจะมีทั้งหมด6ห้องนะคะ ขออนุญาตไล่ให้ฟังนะคะเผื่อว่าน้องๆหรือใครที่กำลังฟังอยู่สนใจสามารถเข้ามาชมได้วันที่3กับวันที่4เนี่ยเราจะเปิดให้ชมห้องด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญค่ะอาจารย์
ก็จะมีห้องอัดเสียงค่ะ
ค่ะ
recording room แล้วก็จะมีห้องผสมเสียงนะคะ sound mixing อันนี้จะสร้างเสียงให้เหมือนกับโรงภาพยนตร์เลยโดยเราเนี่ยใช้ระบบเสียงแบบดิจิตอล
โอ้
7.1 นะคะ มีห้อง editing room เป็นห้องตัดต่อในส่วนนี้เราจะใช้โปรแกรม DaVinci นะคะแล้วก็มีห้อง Color Grading Room เป็นห้องสำหรับแก้ไขสีภาพยนตร์โฆษณา มิวสิกวิดีโอคืออันนี้เราจะต้องใช้เครื่องมือเฉพาะทางนะคะ
ค่ะ
เป็นคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงมีหน้าจอแสดงผลที่แม่นยำระดับมาตรฐานในส่วนนี้จะใช้โปรแกรมของ
อืม
Blackmagic นะคะแล้วก็จะมีห้อง Foley Control แล้วก็เป็นห้องอัดเสียงประกอบนะคะแยกอีกห้องหนึ่งดังนั้น นิสิตหรือว่าน้องๆมัธยมสนใจอยากจะเข้ามาดูนะคะห้องที่ ทำการ จัดการเรื่องของการสร้างสื่อแบบ full option เนี่ยเข้ามาดูได้เลย
อืมค่ะ
อืมครับก็คือก็จะเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์และก็ทักษะให้กับผู้เรียนด้วยสำหรับห้องที่จะมีการเปิดใหม่ในช่วงของการจัดงาน IT Job Fair ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์คะต้องเรียนถามว่าจุดเด่นของปีนี้ที่แตกต่างจากปีที่แล้วนอกเหนือจากบริษัทค่ะอาจารย์ขาที่มาร่วมกับเราในปีนี้ที่มากกว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะเรามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์ขาที่เป็นจุดเด่นแล้วแบบไม่มาไม่ได้เลยเนี่ยค่ะต้องมางานเราเลยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ขา
จุดเด่นที่มีเพิ่มเติมจากปีที่แล้วก็คือหนึ่งแหละเรามี ห้องที่เราปรับปรุงแล้วเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะก็คือเกี่ยวกับด้านการสร้างสื่อแล้วก็สองคือเรามีกิจกรรมที่น่าสนใจเดิมทีเรายังไม่มี
ค่ะ
IT Market ค่ะในส่วนนี้นี่จะดึงดูดนิสิตแล้วก็สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับเขานะคะการแต่งคอสเพลย์ปีนี้มีเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้เกิด ความสดใส นะคะแล้วก็จะมีการประกวดและมอบรางวัลด้วยค่ะ
อืมประกวดคอสเพลย์นะคะอาจารย์ขา
ครับ
ประกวดในปีนี้เนี่ยค่ะจะประกวดคลิปวิดีโอ TikTok
อ๋อคลิปวิดีโอนึกว่าคอสเพลย์อาจารย์จะได้ไปร่วมค่ะอาจารย์ขา
ซึ่ง ใช่ค่ะ <laughs> เชิญนะคะเชิญค่ะอยากจะให้มาร่วมสนุกสนานกันค่ะทั้งได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้ทั้งความรู้ด้วย
เนี่ยค่ะอาจารย์ ค่ะ คอสเพลย์นี่เป็นความใฝ่ฝันเลยนะคะอาจารย์ถ้าอาจารย์ที่ประกวดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวนั่งเครื่องไปเลยค่ะอาจารย์
ตอนนี้คุณอารยาน่าจะเตรียมชุดเอาไว้แล้วนะครับ ครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
เด็กๆคงจะชอบมากเลยที่มีพี่ๆเข้ามาร่วมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ขาปีนี้เราตั้งเป้าหมายสำหรับโครงการนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
เป้าหมายของโครงการเนี่ยอยากจะมีความร่วมมือกับบริษัทนะคะก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของสหกิจค่ะเนื่องจากว่า เชื่อว่าทุกๆคณะนะคะทุกๆมหาวิทยาลัยเนี่ยพยายามผลักดันการฝึกงานเนี่ยให้เป็นรูปแบบของสหกิจ กันให้มากที่สุดนะคะเนื่องจากว่ามีประสิทธิภาพมีประโยชน์ทั้งทางกับบริษัทแล้วก็ทางตัวนิสิตเองสูงกว่าการฝึกงานปกตินะคะก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางว่าจะทำอย่างไรหรือมีความร่วมมือกันอย่างไรได้บ้างค่ะ
ค่ะอย่างเรื่องของการทำสหกิจค่ะอาจารย์ขาอย่างปีที่แล้วเนี่ยหลังจากที่เราจัดไปแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์ขามันประสบความสำเร็จหรือมันมี feedback ที่ดีหรือว่าเป็นยังไงบ้างไหมคะอาจารย์ขา
สำหรับสหกิจนะคะก็จะมีจำนวนนิสิตที่เข้าโครงการเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ว่าเราก็ต้องคัดศักยภาพของนิสิตด้วยว่าพร้อมไหมเหมาะสมไหมที่จะเข้าโครงการนี้แต่ก็ได้ผลตอบรับที่ดีจากทางบริษัทค่ะ
ค่ะดูจากปีนี้ที่เรามีบริษัทเพียงแค่ปีเดียวเองนะคะอาจารย์เพิ่มขึ้นมาแบบเกินเท่าหนึ่งตรงนี้ค่ะอาจารย์ขามันสะท้อนอะไรได้บ้างคะอาจารย์คะ
คิดว่าเราเนี่ยมีการแมทชิ่งที่ตรงตามความต้องการของบริษัทนะคะ เพราะว่าบริษัทที่เข้ามา มีให้ความร่วมมือในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสตร์วิชา ฉะนั้นเรามองว่าเราน่าจะผลิตนิสิตเนี่ยได้ตรงตามความต้องการนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีการสอบถามถึงความต้องการ ของนิสิตนะคะของบริษัทนะคะว่านิสิตแบบไหนเป็นนิสิตในอุดมคติที่บริษัทอยากจะได้ เราก็จะเอาตรงนั้นนะคะมาปรับแล้วก็ปั้นเด็กๆต่อไปค่ะ
อืมค่ะอาจารย์ขาตอนนี้ถ้ามีทั้งน้องๆในระดับมัธยมรวมไปถึงนิสิตนักศึกษาในสถาบันอื่นๆนะคะแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจค่ะอาจารย์คะ อยากให้อาจารย์ประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าจะสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามหรือว่าเข้าไปดูข้อมูลได้จากที่ไหนยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ เราจะประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook Page ของคณะวิทยาการสารสนเทศมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ แล้วก็จะมี Facebook Page ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามด้วยค่ะ ก็จะมีข้อมูลตรงนั้นสามารถเข้าไปดูอัปเดตได้เลยค่ะ
ค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะคะคุณธนกรค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะคุณธนกร
ครับก็สามารถที่จะติดตามได้ผ่านช่องทางที่อาจารย์มนัญญาได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือทาง Facebook Page ของคณะวิทยาการสารสนเทศมหาวิทยาลัยมหาสารคามและก็ที่ Facebook Page ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับก็งานจะจัดทั้งหมด2วันนะครับคือวันที่3และ4สิงหาคมที่ชั้น1และชั้น2ที่อาคารของคณะเลยนะครับก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้าสนใจก็สามารถที่จะไปร่วมงานได้นะครับรวมถึงการประกวดคลิป
ค่ะ
TikTok ถ้า ชอบ
เดี๋ยวอาจจะต้องให้อาจารย์ค่ะช่วยพูดถึงเรื่องของการประกวดคลิป
ครับ
TikTok นิดนึงค่ะว่าเรามีหลักเกณฑ์หรือกติกาอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะได้ค่ะสำหรับการประกวดคลิป TikTok เนี่ยนะคะ เราจะจัดประกวดคือให้สิทธิ์ประกวดได้เฉพาะบุคลากรและนิสิตที่ อยู่ในคณะวิทยาการสารสนเทศมหาวิทยาลัยมหาสารคามเท่านั้นนะคะเนื่องจากว่าโจทย์ก็คือ
ค่ะ
IT Happiness สะท้อนมุมมองความสุขที่เราได้อยู่ในคณะ IT นะคะ
ค่ะ
ระยะเวลาการประกวดไม่เกิน 2 นาทีนะคะสำหรับตัวคลิปรายละเอียดเนี่ย
ค่ะ
จะ ประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook Page ของคณะวิทยาการสารสนเทศนะคะ วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยนอกจากจะจัดกิจกรรมให้นิสิตและบุคลากรภายในได้ ร่วมแชร์ความสุข ของมุมมองของคณะนะคะแต่เราอยากจะให้บุคคลภายนอกเนี่ยได้รับรู้หรือได้ ร่วม รับทราบความสุขเล็กๆที่อยู่ในคณะไอทีหรือแม้กระทั่งน้องๆมัธยมที่ยังไม่รู้จักเราในมุมเล็กๆนะคะเขาก็จะได้เห็นผ่านคลิปวิดีโอ TikTok นี้ด้วยก็ถือว่าเป็นการ PR ไปในตัวด้วยค่ะ
อืม
อืมครับ
มีกำหนดการยังไงคะอาจารย์ขาส่งได้เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ยังไงตัดสินยังไงคะอาจารย์ขา
กำหนดการจะส่งได้ถึงสิ้นเดือนนะคะวันที่31มิถุนายนนะคะแล้วก็มีการตัดสินเนี่ย ก่อนวัน จ็อบแฟร์เนี่ย แล้วเราก็จะประกาศให้รางวัลวันที่3วันที่4เลยค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าใครเป็นเรียกว่ากำลังเรียนอยู่แล้วอยากที่จะมาร่วมแชร์ริ่งนะคะอาจารย์ขาเกี่ยวกับความสุขเล็กๆก็ทำ TikTok แบบนี้มาแชร์กันอาจารย์วางเป้าหมายไว้ไหมคะว่าน่าจะมีสักกี่ทีมที่ทำเข้ามาประกวดแข่งขันกันสำหรับ TikTok เนี่ยค่ะอาจารย์คะ
จริงๆอยากจะให้มีหลายๆทีมเลยค่ะอยากจะให้มีสัก30ทีมเพราะว่าเราอยากเห็น
โอ้โห
อืม
มุมมองต่างๆของนิสิตแล้วก็บุคลากรนะคะว่า ในมุมของเขาเนี่ยเขามีอะไรที่อยากจะมาแชร์
ค่ะ
ครับ
ให้เราได้ร่วมรู้บ้างเนื่องจากว่า
ค่ะ
ครับ
มุมความสุขของแต่ละคนในคณะเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะอ๋อวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทางท่านอาจารย์มนัญญานิ่มพิสารนะคะจากคณะวิทยาการสารสนเทศมหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นอย่างมากค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ อืมครับ คุณ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการเครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบันกับเราสองคนผมธนกรคุณอารยารวมถึงทีมงานทุกๆท่านที่ร่วม ผลิตรายการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Page ของ Thai U News เครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบันด้วยนะครับและหมดเวลาของรายการเราแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรายการเครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบัน จันทร์ถึงศุกร์เที่ยงถึงบ่ายโมง ทางสถานีวิทยุพันธมิตรสถาบันการศึกษาทั่วทุกภูมิภาค